สวัสดีครับทุกๆท่านครับ วันนี้เป็นบรรยากาศที่เหงามากนะฮะเนื่องจากพิษโควิด สิบเก้า เป็นการบรรยายที่แปลกประหลาดเหลือเกิน อีกอย่างหนึ่งคือรูปอย่าอย่าตกใจนะครับถ้าเทียบกับตัวจริงเพราะว่าเป็นอดีตประมาณสักสองปีที่แล้วตอนนี้ก็บริโภคนะฮะมากไปหน่อยวันนี้มามาทำงานให้มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนี่คือผู้บริโภคของจริงบริโภคทุกอย่างนะฮะตัวบวมไปหมดแล้วเนี่ยวันนี้จะรับผิดชอบเรื่องของการบรรยายเกี่ยวกับขนส่งสาธารณะในฝัน ซึ่งปกติแล้วใครก็ตามดูรายการของผมเนี่ยจะทราบว่า ในสถานการณ์ปกตินะฮะผมก็จะพูดเรื่องนี้เวียนมาบรรจบประมาณสักเดือนเดือนละครั้งเดือนครึ่งครั้งเป็นขนส่งสาธารณะที่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไปเกี่ยวกับเรื่องของขนส่งสาธารณะในทางบก แต่วันนี้เนี่ย ผมได้รับผิดชอบให้มาพูดเรื่องของขนส่งสาธารณะทางน้ำซึ่งหลายคนอาจจะไม่ค่อยเคยได้ใช้บริการเผอิญว่าผมเคยมีประสบการณ์ในการใช้บริการวันนี้ผมจะพูดเฉพาะเจาะลงไปเกี่ยวกับเรื่องของเรือคลองแสนแสบ ไม่ทราบว่าใครเคยใช้บริการบ้างหรือเปล่าที่ชมอยู่ทางไลฟ์เนี่ยนะฮะ ผมก็ต้องอธิบายก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยการโดยสารทางเรือเนี่ย คนกรุงมักจะไม่ค่อยเห็นความสำคัญ รัฐบาลก็ไม่ค่อยจะเห็นความสำคัญทั้งๆที่ในแต่ละวันเนี่ยครับเชื่อไหมครับว่าเรือคลองแสนแสบเนี่ยมีผู้ใช้บริการเนี่ยกี่คนจากการสำรวจเนี่ยข้อมูลจากปีที่แล้วเนี่ยมีคนใช้บริการประมาณสัก หกหมื่น คนต่อวันถามว่า หกหมื่น คนต่อวันนะมากมายขนาดไหน หกหมื่น คนต่อวันเอาอย่างนี้ผมเปรียบเทียบเปรียบเทียบให้ก็คือมากกว่ารถไฟฟ้า Airport Link มากกว่านะฮะผู้โดยสารมากกว่ารถไฟฟ้า ที่ตอนนี้วิ่งอยู่ในกรุงเทพมหานครบางสี ผมใช้คำว่าบางสีนะอย่างเช่นสีม่วงเนี่ย ที่วิ่งออกไปจากเตาปูนเนี่ยแล้ววิ่งออกไปตรงโน้นน่ะนะฮะวิ่งออกไปแถวๆนู้นตรงเอ่อแถวแถวรัตนาธิเบศร์อะไรแถวๆนู้นเนี่ยนะฮะแถวแถวเอ่อบางใหญ่อ่ะแถวๆนั้นนะฮะ เวสเกตแถวๆนั้นเนี่ย ก็มีจำนวนผู้โดยสารที่น้อยกว่า แล้วการโดยสารเรือคลองแสนแสบระยะทางเพียงแค่สิบเอ็ดกิโลเมตรเท่านั้น แต่เป็นสิบเอ็ดกิโลเมตรที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองนะฮะเป็นสิบเอ็ดกิโลเมตรที่วิ่งไปถ้าจากท่าแรกเนี่ยตรงราชดำเนินเลยครับแถวแถวภูเขาทองแล้ววิ่งทะลุผ่านมาที่ท่าที่เป็นท่าที่มีผู้ใช้บริการเยอะที่สุดคือตรงประตูน้ำบริเวณ World Trade โหพูดเก่าจัง World Trade โทษที Central World นะครับขอโทษครับรู้อายุเกิดพอดีนะพูดคำว่า World Trade ที่ Central World ครับจาก Central World แล้วก็วิ่งไปวิ่งไปยาวถึงมีนบุรี สภาพน่าอเนจอนาถ ผมใช้คำนี้ฮะ น่าอเนจอนาถเนื่องจากสภาพเรือก่อน เรือเป็นเรือไม้เก่าๆวิ่งไปมีเสียงเย็ดอาดเย็ดอาดเย็ดอาด เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเก่าหรือไม่เก่าก็ไม่ทราบแต่เสียงดังพอสมควรและเครื่องยนต์ตั้งอยู่ใจกลางเรือ นอกเหนือจากนั่งอยู่ในเรือที่เก่าแล้วสภาพของเสียงดังเกินระดับปกติอย่างแน่นอน มากไปกว่านั้นนึกสภาพของคุณภาพน้ำในคลองแสนแสบออกไหมครับ นี่ยังดีนะฮะ ถ้าเป็นแต่ก่อนคือโอเลี้ยงชัดๆลักษณะเป็นเครื่องดื่มของการที่เข้าไปเยี่ยมคนในเรือนจำโอเลี้ยงดีๆนี่เองคือน้ำเนี่ยดำปีไปหมด แล้ววิธีการที่เรือคลองแสนแสบใช้ในการกันน้ำที่เป็นน้ำคำมันกระเด็นขึ้นมาคุณเคยนั่งไหมถ้าคุณไม่เคยนั่งผมอธิบายให้ฟังเมื่อคุณก้าวลงไป ก้าวลงไปในเรือคลองแสนแสบผมใช้คำว่าก้าวลงนะฮะและจะอธิบายขยายปัญหานี้กันต่อไปก้าวลงในก้าวลงลึกมากนะรถเมล์เนี่ยต้องก้าวขึ้นถูกต้องไหมครับเราต้องการแบบรถไฟฟ้าคือ please mind the gap between train and platform คือก้าวในระดับก้าวเดียวกันถ้าเป็นรถเมล์คุณต้องก้าวขึ้นถ้าเป็นรถไฟที่ไม่ใช่รถไฟฟ้าคุณต้องก้าวขึ้นแต่ถ้าเป็นเรือคลองแสนแสบคุณต้องก้าวลง ลงหวบเลยนะฮะใครเป็นเกานี่ซวยเลยนะครับนั่งลำบากจริงๆฮะแล้วพอนั่งไปปั๊บเนี่ยข้างๆเนี่ยมันจะมีผ้าใบ ผ้าใบนี้ใช้ระบบอัตโนมือไม่ใช่อัตโนมัติคือต้องดึงเชือก แล้วให้ผ้าใบนั้นมาขึ้นมา เพื่อกันอะไร กันน้ำคำกระเด็นใส่ มีบางจังหวะ ไม่ได้กางผ้าใบขึ้นนั่งไปปั๊บน้ำคำกระเด็นใส่หน้าเต็มไปหมด และแม้จะกางผ้าใบขึ้นแล้วบางจังหวะที่น้ำกระชอก ผ้าใบก็ เอาไม่อยู่ฮะน้ำมันก็กระเด็นเข้ามา สภาพของเรือนอกเหนือจากนั้นยังไม่พอนะ สภาพของเรือในคลองแสนแสบที่ต้องวิ่ง ผ่านคลองแสนแสบระยะทางสิบเอ็ดกว่ากิโลเมตรขอให้คุณนึกภาพให้ดีนะฮะเรือคลองแสนแสบเนี่ย ในช่วงต้นนะจากช่วงของเซ็นทรัลเวิลด์วิ่งไปเรื่อยๆเนี่ย สภาพคือ ทางซ้ายมันจะเป็นเพชรบุรีตัดใหม่ แล้วทางขวาเนี่ยมันจะเป็นสุขุมวิท คุณครับ พูดได้ง่ายว่าในคลองคลองนี้เนี่ยมันเป็นคลองที่ มีสภาพที่ ผมจะพูดยังไงและอธิบายยังไงดีล่ะ มันมีสภาพที่ต้องวิ่งผ่านสิ่งก่อสร้างที่ตั้งอยู่ห่างจากเพดานเรือไม่เท่าไหร่ ขอให้คุณนึกว่าเวลาคุณขับรถครับเวลาคุณขับรถจากเพชรบุรีตัดใหม่แล้วคุณจะเลี้ยวขวาเข้าไปชิดลม เวลาคุณขับรถเข้าเพชรบุรีตัดใหม่แล้วคุณจะเลี้ยวขวาเข้าไปนานาคุณต้องข้ามสะพานหนึ่งสะพานสะพานเหล่านั้นเป็นสะพานที่เตี้ยมากดังนั้นเรือคลองแสนแสบจึงไม่สามารถ ยกพื้นเรือขึ้นมาได้ พอเมื่อใดก็ตามที่เรือคลองแสนแสบพัฒนาเรือแล้วยกเอาพื้นเรือขึ้นมาเพื่อก้าวขึ้นสู่โป๊ะแบบนี้เลยแบบเรือข้ามคลองเอ้ยแบบเรือข้ามฝั่งที่แม่น้ำเจ้าพระยา ถ้าเป็นแบบนั้นปุ๊บเรือจะไม่สามารถวิ่งผ่านแล้วลอดสะพานนั้นๆไปได้ แล้วคุณเชื่อไหมครับว่าสะพานบางสะพานต่ำถึงขนาดที่ว่าเรือคลองแสนแสบมีระบบอีกระบบหนึ่งผมจะอธิบายคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมต้องอึ้งถ้าไปเจอฝรั่งโปรดเล่าให้ฟังด้วยว่านี่ only in Thailand เวลาผ่านสะพานสะพานหนึ่งที่เตี้ยมาก นั่งอยู่อย่างนี้นะฮะ มือหนึ่งก็ ต้องกางเอาผ้าใบขึ้นพอผ่านสะพานหนึ่งที่เตี้ยมากจะมีเสียงตะโกนบอกมาจากคนขับเรือและบรรดา กระเป๋ารถเรือกระเป๋าเรือสิไม่มีรถนะฮะบอกว่าก้มลงต่ำครับก้มลงต่ำครับต้องก้มลงต่ำแบบนี้ฮะ แล้วเขาจะใช้ระบบหลังคายุบลงมา เอาหลังคาเนี่ยยุบลงมาเพื่อให้เรือนั้น สามารถผ่านไปได้ สภาพย่ำแย่มากนี่พูดไปเหงื่อออกไปเพราะว่าเหนื่อยแทนครับคุณผู้ชมครับ นี่คือนี่คือสภาพที่มันไม่สามารถที่จะทำให้ คุณภาพของการโดยสารในเรือคลองแสนแสบนั้น มันยกระดับขึ้นได้ และมากไปกว่านั้นถ้าคุณผู้ชมไปเห็นในช่วงเวลาเร่งด่วน หรือว่าช่วงเวลา rush hour ช่วงเช้าคนไปทำงาน หรือว่าช่วงตกเย็นคนกลับบ้านจากที่ทำงาน ข้างๆเรือที่คลองแสนแสบ พ่นสัญลักษณ์ไว้ชัดเจนว่ารองรับผู้โดยสารได้ ประมาณแปดสิบคนแต่คุณไปดูสภาพจริงๆนะฮะ สภาพจริงๆเกินร้อยทุกลำ แล้วเบียดเสียดยัดเยียดมากแออัดมากจริงๆ ดังนั้นเลยทำให้การโดยสารในเรือคลองแสนแสบนั้นเป็นการโดยสารที่อันตราย นะฮะเป็นการโดยสารที่อันตราย อันตรายอย่างเดียวไม่พอ นะผมจะเทียบให้ฟังนะครับว่างบประมาณที่ภาครัฐนั้นได้เจียดให้ กับการโดยสารผ่านเรือคลองแสนแสบกับการโดยสารผ่านขนส่งสาธารณะแบบอื่นๆราคานั้นแตกต่างกันเท่าไหร่คุณไปดู Airport Link นะฮะ Airport Link เนี่ยลงทุนไปเนี่ย สามหมื่นสามพัน ล้านบาท มีผู้โดยสาร สิบเจ็ด ล้านคนต่อปี นะ บี อาร์ ที คุณรู้จักไหมฮะ บี อาร์ ที เป็นรถที่วิ่งในเลนพิเศษแถวแถวสาทรแถวแถวพระรามสาม บี อาร์ ที ลงทุนไป สองพันแปดร้อย ล้านบาทมีผู้โดยสารเพียง หก ล้านคนต่อปีส่วนเรือด่วนเจ้าพระยาบวกเรือคลองแสนแสบได้รับเงินอุดหนุนเพียงแค่ เจ็ดสิบ ล้านบาทต่อปีในขณะที่มีผู้โดยสารถึง ยี่สิบเก้า ล้านคน ดังนั้นคุณอย่าเห็นว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งไม่สำคัญนะฮะ คุณจัดลำดับการลงทุนและการอุดหนุนเงินจากภาครัฐ ไปให้ขนส่งสาธารณะที่ดูดี ดูเก๋ ดูมีสไตล์มากเลยกรุงเทพมี บี อาร์ ที เท่จังเลยอ่ะ หูกรุงเทพมี Airport Link ที่จริงๆไม่ค่อยลิงก์กับ Airport นะฮะเพราะส่วนส่วนใหญ่แล้วคนใช้สถานีแบบสถานีมากกว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้ลิงก์จากแบบแบบเมืองนอกนะฮะแบบเมืองนอกคือ Airport Link คือเอา Airport เข้าเมืองนะครับแต่ Airport Link ในเมืองไทยคือวิ่งส่งเป็นสถานีเป็นสถานีไปกรุงเทพดูดีจังเลยมี Airport Link แต่ลืมไปเลยว่าคนจำนวนมากถึง ยี่สิบเก้า ล้านคนต่อปีนั้นโดยสารเรือโดยสารคลองแสนแสบซึ่งขาดการพัฒนาและการลงทุนล่าสุด เห็นวิธีแก้ปัญหาแล้วก็เหนื่อยใจ เพราะล่าสุด หลังจากที่มีอุบัติเหตุคนตกเรือ มีการออกนโยบายมาให้ช่วยยังไงรู้ไหมครับ ติด จี พี เอส และติด Wi-Fi ในเรือคลองแสนแสบ ประทานโทษนะครับ เล่น Wi-Fi ไม่ได้หรอกฮะ เบียดกันอย่างเงี้ย พี่จะเล่นยังไง และพี่ลองนึกภาพนะ ลองนึกภาพนะ มี Wi-Fi มี จี พี เอส นะ เวลาผ่านใต้สะพานนะลำบากขนาดไหน นะกดเล่น Wi-Fi ทานโทษนะฮะ แก้ปัญหาให้ตรงจุด จัดลำดับความสำคัญของการอุดหนุน นโยบาย อุดหนุนโดยใช้งบประมาณของรัฐให้ถูกจุด เพราะตอนนี้ชาวกรุงเทพมหานครหลายล้านคนที่โดยสารทางเรือคลองแสนแสบลำบาก และใช้ชีวิตเหมือนกับตัวเองย้อนกลับไปใช้วิธีการขนส่งสาธารณะแบบเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว และนี่คือวิกฤตที่เราจะต้องแก้ปัญหากันต่อไป โดยมีรัฐบาลเป็นตัวหลักในการช่วย และดำเนินกิจกรรมนี้ไปจนถึงความสำเร็จครับ ทั้งหมดทั้งปวงคือสิ่งที่นำมาฝากกันวันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณจั๊ด ธีมะ กาญจนไพรินค่ะ
ขอบคุณครับ